สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพเอกมัย สวัสดีครับ ผมต้นวัชรินทร์ชาลี กับรายการ Deaf Go Go และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพมารับน้องๆที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเดินทางไปพบกับประสบการณ์ใหม่ๆ และร่วมเรียนรู้วัฒนธรรมของสังคมในภาคตะวันออกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราทราบมาว่าน้องๆกำลังรอเราอยู่ เดี๋ยวไปพบน้องๆกันเลยนะครับ ตามมาเลย สวัสดีครับน้องๆทุกคน
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่ต้นนะครับ น้องๆชื่ออะไรมาจากไหนกันบ้างครับ
ผมชื่อสเต็มครับ อายุ 14 ปี จากจังหวัดชัยภูมิครับ
โอ้โหแล้วน้องคนต่อมาล่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงค่ะ อายุ 15 มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ผมชื่อนายครับ อายุ 17 ปี จากจังหวัดนครราชสีมาครับ ผมชื่อพลับครับ อายุ 16 ปี จากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ชื่อเบนค่ะ อายุ 16 ปี จากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เอาแล้วน้องล่ะครับ
ชื่อแอมค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมา
โอ้น้องๆมาจากหลายๆที่กันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับวัฒนธรรมของสังคมที่แตกต่างที่เกาะล้านครับน้องๆพร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมครับพร้อม
เยี่ยมเลยครับแต่ก่อนอื่นต้องไปซื้อตั๋วเพื่อนั่งรถทัวร์ไปพัทยากันก่อนนะมีใครอยากอาสาไปซื้อตั๋วไหมครับ
ค่ะ หนูค่ะ
ผมครับ
สองคนนะครับน้องนายกับน้องเบนเยี่ยมเลยครับพี่ต้นจะแนะนำทริคให้นะครับเวลาเราจะไปซื้อตั๋วควรจะยื่นบัตรคนพิการก่อนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบัตรหรือแอปพลิเคชันก็ได้เพื่อให้พนักงานรู้ว่าเราเป็นคนหูหนวกเขาจะได้อำนวยความสะดวกให้เรายิ่งขึ้นไงครับน้องทั้งสองทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ครับ
งั้นพวกเรารอให้กำลังใจเพื่อนอยู่ตรงนี้กันนะครับ
มานี่มานี่ บัตรคนพิการค่ะ โอเคค่ะ
ซื้อตั๋วไปพัทยา 7 คนครับ
ส่วนลดสำหรับผู้พิการค่ะ
อ๋อ จากราคา 131 บาท ลดเหลือ 107 บาท
ทั้งหมด 749 บาทค่ะ
749 บาท
โอเค
เรามาดูกันนะว่าเพื่อนๆจะได้ตั๋วมาไหม
พี่ต้นคะได้ตั๋วมาแล้วค่ะ
โอ้ได้แล้วเหรอครับ
ได้แล้วค่ะ
นี่ครับพี่ต้น
<laughs> โอ้ ฮะ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
เราขอซื้อตั๋วไปพัทยา 7 คนครับ เรายื่นบัตรคนพิการให้พนักงานดูจากราคา 131 บาท ลดเหลือ 107 บาทครับ
เห็นไหมครับน้องๆถ้าเรายื่นบัตรคนพิการไม่ว่าจะเป็นบัตรจริงๆหรือบัตรในแอปพลิเคชันเวลาเราจะซื้อตั๋วเดินทางไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถประจำทางหรือว่ารถโดยสารสาธารณะต่างๆเราจะได้ส่วนลดคนพิการหรือบางทีก็ให้ใช้บริการฟรีเลยนะครับ น้องๆเยี่ยมมากเลยครับไหนพี่ต้นขอดูตั๋วหน่อยสิ
นี่ค่ะ
โอเคทุกคนพร้อมกันไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะพร้อม
โอเคครับ
พร้อมครับ
ค่ะ
ไปกันเลย เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม พร้อมเดินทางแล้วนะทุกคน
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นกันไหมครับ เราจะนั่งรถทัวร์ไปถึงสถานีขนส่งพัทยาใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ จากนั้นเราก็จะต่อรถสองแถวไปยังท่าเรือกันครับใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะครับ แล้วในเนี้ยมีใครเคยนั่งเรือบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
จริงเหรอ
จริงค่ะจริง
จริงครับ
แล้วจะเมาเรือกันไหมครับเนี่ย
ผมคิดว่าต้องเมาเรือแน่ๆเลยครับ เพราะมีคลื่นทะเลด้วย
โอ้ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะไม่เมาเรือก็ได้พอไปถึงเกาะล้านแล้วรู้สึกยังไงบอกพี่ต้นด้วยนะครับโอเคไหมครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
สถานีขนส่งพัทยา
ตอนนี้เราก็มาถึงพัทยากันแล้วนะครับ กำลังจะเดินทางต่อไปที่เกาะล้านกันครับ ผมอยากจะเห็นมากๆเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะมีโอกาสได้เห็นสถานที่ใหม่ๆครับ ผมก็รู้สึกเหมือนกันกับเพื่อนเลยครับ
หนูไม่เคยมาเที่ยวทะเลเลยค่ะ พัทยาก็ไม่เคยมา นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่มีโอกาสได้นั่งรถทัวร์มาที่พัทยาค่ะ แล้วจะได้มาเห็นทะเล รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อยากเห็นทะเลที่พัทยามากเลย ว่าจะสวยแค่ไหน ส่วนหนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้มาเห็นทะเล อยากรู้เหมือนกันว่าทะเลจะสวยแค่ไหน จะมีภูเขาล้อมรอบด้วยหรือเปล่า
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ผมอยากจะไปเห็นน้ำทะเล อยากไปว่ายน้ำ อยากไปเล่นน้ำทะเลให้สนุกเลยครับ
มาครับน้องๆมาขึ้นรถไปท่าเรือกันเลยนะครับ เรามาถึงทะเลกันแล้วครับน้องๆ
บรรยากาศดีมากๆเลย ลมพัดเย็นมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ดีจังเลย
ท่าเรือแหลมบาลีฮาย เป็นยังไงบ้างครับน้องๆมาถึงท่าเรือแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ที่นี่มีเรือเยอะมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ
ทะเลก็สวยครับ
น้องๆเห็นทะเลที่นี่คิดว่าสวยมากแล้วอย่างนั้นใช่ไหมแต่ทะเลที่เกาะล้านสวยยิ่งกว่านี้อีกนะครับ
โอ้จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
จริงเหรอครับพี่ต้น
จริงสิครับ
จริงเหรอครับ
โอ้
น้องๆไว้รอไปดูกันแต่ว่าตอนนี้เรามาเจอวิวสวยๆแล้วอยากถ่ายรูปกับป้ายเมืองพัทยากันไหม
อยากค่ะ อยากค่ะ
อยากครับอยากถ่ายครับ
มาเลยพี่ต้นจะถ่ายให้เองนะ <laughs> ก็เถอะมาก็เถอะมา น้องๆครับ ตอนนี้ใกล้จะได้เวลาแล้วที่เราต้องขึ้นเรือข้ามไปเกาะล้านกันแล้วนะครับ มีใครอาสาอยากไปซื้อตั๋วและสื่อสารกับคนหูดีบ้างไหมครับ
หนูเองค่ะพี่ต้น
น้องแอมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มั่นใจว่าทำได้นะครับ
มั่นใจค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเราให้น้องแอมเป็นคนนำพวกเราไปซื้อตั๋วกัน เราตามน้องแอมไปกันเลยครับ
พี่คะ พวกหนูมากันทั้งหมด7 คนค่ะ ทั้งหมด 210 บาทค่ะ โอเคค่ะ อ๋อ210นี่ค่ะ อ๋อ ทอน10 บาทนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
พวกเราไปได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ไปได้เลยค่ะ
น้องๆครับพอเราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วต้องคำนึงถึงอะไรก่อนเหรอครับ
ความ
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
ปลอดภัย
ครับ
ครับ และความปลอดภัยต้องทำยังไงครับ
ค่ะ ใส่เสื้อชูชีพค่ะ
ใส่เสื้อชูชีพครับ
ใช่แล้วครับเสื้อชูชีพสำคัญมากๆนะครับเราต้องใส่ทุกครั้งเมื่อขึ้นเรือและต้องใส่ตลอดเวลาจนกว่าจะลงเรือนะครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ พี่ต้นคะ เราต้องใช้เวลานั่งเรือกี่นาทีคะ ถึงจะไปถึงที่เกาะล้าน
จากนี้ไปถึงเกาะล้านก็ประมาณ 45 นาทีครับ
โอเคค่ะพี่ต้น
เกาะล้าน
หนูรู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้นั่งเรือ แล้วก็ทำหน้าที่ไปซื้อตั๋วเรือข้ามฟากให้กับเพื่อนๆ พี่พนักงานคนหูดีก็บริการดีมากๆเลยค่ะ และระหว่างที่นั่งเรือมาก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ใหม่ๆ ที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ หนูชอบมากๆเลยค่ะ
ส่วนผมนะครับพอได้มาเห็นทะเลของจริงแล้วมันสวยมากๆเลยครับน้ำทะเลสวยแล้วก็กว้างสุดสายตาเลยครับแล้วระหว่างทางก็ได้เห็นทิวเขาที่มันสวยงามได้เห็นน้ำทะเลสีฟ้าแล้วผมอยากจะลงเล่นน้ำทะเลตอนนั้นเลยนะครับ มาเห็นทะเลที่พัทยาแล้วสวยมากๆเลยครับ ได้เห็นนักท่องเที่ยวนั่งเรือสปีดโบ๊ทด้วยนะครับ ตอนที่ผมนั่งเรือก็มีอาการเมาเรือนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพอได้มาเห็นทะเลที่เกาะล้านแล้วมันสวยมากจริงๆครับ พอเรานั่งเรือมาถึงเกาะล้านแล้วที่นี่สวยมากเลยครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเห็นเลยครับ
ตอนที่นั่งเรือมาที่เกาะล้าน หนูได้เห็นธรรมชาติรอบๆสวยงามมากค่ะ ได้เห็นคลื่นทะเล น้ำทะเลเป็นสีฟ้าสวยมากค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆด้วยค่ะ หนูรู้สึกว่าตัวเองได้รับโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ หนูมีความสุข เพราะว่าที่นี่สวยมากๆค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งเรือมาถึงเกาะล้านแล้วนะครับ ทะเลที่นี่สวยมากไหมครับน้อง
สวยมากค่ะ สวยมากๆ
สวยครับสวย
ๆโอเคครับโอ
เลยค่ะ
ครับ
เคครับพี่ต้นยังมีกิจกรรมสนุกๆเตรียมไว้ให้น้องๆได้ทำกันอีกเพียบเลยนะครับ ซึ่งสถานที่แรกที่พี่ต้นจะพาน้องๆไปก็คือหาดตายายครับ พร้อมกันไหมครับน้อง
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
ๆงั้นเราไปกันเลยครับ
พร้อมค่ะ
หาดตายาย เป็นยังไงบ้างครับน้องๆได้เดินชมบรรยากาศได้ถ่ายรูปกับวิวธรรมชาติสวยๆกันเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
รับรองว่ากลับไปบ้านเนี่ยน้องๆจะมีรูปสวยๆไปอวดเพื่อนๆกันเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วค่ะพี่ต้นใช่
ใช่แล้วครับ
และกิจกรรมต่อไปนะครับพี่ต้นจะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องการเพิ่มความมั่นคงบนเกาะกลางทะเลกันครับ
ค่ะ
เราจะไปกันที่วัดใหม่สำราญนะครับ งั้นเราไปกันเลยครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะโอเค
โอเคครับ
วัดใหม่สำราญ น้องๆครับ เวลาน้องๆไปที่วัดเนี่ยน้องๆมักจะไปทำอะไรกันเหรอครับ
ไปทำบุญค่ะ
ไปทำบุญครับ
ไปทำบุญค่ะ
แล้วก็ไปร่วมงานบวชด้วยครับ
โอ้ทั้งไปทำบุญแล้วก็ร่วมงานบวชนะ แล้วน้องๆเนี่ย เคยไปเห็นวัดไหนบ้างไหมที่มีการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษแล้วให้ทุกคนสามารถเข้าไปเก็บผักไปกินฟรีได้เลย
ไม่เคยเห็นเลยค่ะไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ที่นี่มีด้วยเหรอคะพี่ต้น
ใช่แล้วครับที่นี่มีให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่มีการทำโครงการโคกหนองนาโมเดล ที่วัดใหม่สำราญบนเกาะกลางทะเลแห่งนี้นี่เองล่ะครับน้องๆอยากไปดูกันหรือยังครับ
อยากไปดู
อืม
โอ
ค่ะ
อยากไปดู
เคครับ
อยากไปค่ะ
แล้วครับ
พี่ต้นนัดจิตอาสาไว้แล้วพี่เขาจะมาช่วยให้ความรู้กับพวกเรากันนะครับเราไปพบพี่เขากันเลยครับ น้องๆตามพี่ต้นมาเลยนะครับพี่จิตอาสาเขารอเราอยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับพี่หมาย
สวัสดีค่ะคุณต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมจะสื่อสารกับพี่หมายโดยใช้แอปพลิเคชัน Live Transcript นะครับ ใครมีแอปพลิเคชันนี้อยู่ในมือถือบ้างครับ
ผมมีครับพี่ต้น
งั้นเปิดขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวผมจะให้พี่หมายพูดนะครับแล้วผมจะอ่านตามที่พี่หมายพูดนะครับ
สวัสดีค่ะพี่หมายนะคะเป็นอาสา ของกสิกรรมธรรมชาติที่เกาะล้านค่ะ เป็นจิตอาสาที่มาคอยดูแลโคกหนองนาแห่งนี้ค่ะ โครงการโคกหนองนาของเราเกิดขึ้นตอนที่โควิดระบาดนะคะก็เลยมีการสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับชุมชนแห่งนี้โดยได้มาสร้างที่วัดใหม่สำราญเพื่อให้เป็นจุดศูนย์รวมให้กับคนบนเกาะล้านค่ะ
ดีมากเลยใช่ไหมครับน้องๆ ตอนนี้พี่ต้นอยากดูรอบๆโครงการแล้วครับ น้องๆก็อยากไปดูเหมือนกันใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไหม
ค่ะ
ใช่
ใช่
ครับตอนนี้เรา
ครับ
ค่ะ
อยากไปเดินดูรอบๆแล้วครับพี่หมายว่าที่นี่มีปลูกพืชผักอะไรกันบ้าง
โอเคค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะเราจะเดินไปตามทางนี้เลยนะคะ วันนี้พี่หมายจะชวนน้องๆมาเก็บผักในโครงการกันนะคะ แจกตะกร้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ
เอาละส่งตะกร้าให้เพื่อนคนละหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆตามพี่หมายไปเลยนะครับ ตามพี่หมายไปเลย
ผักชนิดแรกที่พี่จะแนะนำนะคะอันนี้คืออ่อมแซบค่ะนี่ค่ะอ่อมแซบ ส่วนอันนี้ก็คือมะกรูดค่ะใบมะกรูดเอาไปใส่ต้มยำทำแกงได้ค่ะตามพี่มาเลยนะ อันนี้คือมะรุมเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกกินได้เลยค่ะ มะรุมเป็นพืชมหัศจรรย์กินได้ทั้งยอดและกินได้ทั้งฝักเอาไปทำแกงทำต้มได้ ด้านนี้ก็จะมีตะไคร้มีมะพร้าวแล้วก็ต้นแคค่ะ
ผมกลัวมีดจะบาดมือผมนะครับ
อ๋อไม่บาดหรอกค่ะ
สำหรับวันนี้พี่หมายก็ได้พาพวกเรามาเรียนรู้และได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ และนอกจากนี้เราก็ยังได้ฝึกเก็บพืชผักสวนครัวเองด้วย และพืชผักที่พวกเราเก็บได้ในวันนี้นะครับเราก็จะส่งมอบให้กับพี่หมายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อในชุมชนครับผมขอเป็นตัวแทนน้องๆทุกคนขอบคุณพี่หมายที่พาเรามาเรียนรู้ และมาเก็บพืชผักสวนครัวครับขอบคุณมากนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่จิตอาสาพาเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับพืชผักในโครงการนะคะทำให้หนูได้รับความรู้ใหม่ๆค่ะ และได้รู้ว่าการทำอาสาคือการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะสำหรับหนูนะคะ การสื่อสารกับพี่จิตอาสาที่เป็นคนหูดี ค่อนข้างจะลำบาก แต่พอเราใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วย ก็ทำให้พวกเรากับพี่จิตอาสาสื่อสารกันได้เข้าใจและง่ายมากขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกสนุกมากๆเลยครับที่มีโอกาสได้มาเก็บพืชผักกับเพื่อนๆแล้วก็ได้มอบผักให้กับชุมชนครับการสื่อสารกับคนหูดีตอนแรกผมคิดว่าน่าจะยากนะครับแต่จากวิธีที่เราใช้สื่อสารกันในวันนี้โดยใช้แอปพลิเคชันทำให้เราสื่อสารกันง่ายมากขึ้นจริงๆครับ
วันนี้ตั้งแต่ที่เรามาถึงเกาะล้านน้องๆก็ได้มีโอกาสไปเดินเที่ยวทะเล แล้วก็มาทำกิจกรรมกับพี่จิตอาสาที่วัด และที่หน้าวัดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็มีตลาดพอดีเลยครับน้องๆอยากไปซื้อของกินซื้ออาหารก็ตามสบายเลยนะครับน้องๆจะใช้เทคนิคในการสื่อสารกับคนหูดีแบบไหนก็แล้วแต่น้องๆแต่ละคนถนัดเลยนะครับ
หนูใช้วิธีเขียน หนูถนัดใช้ภาษามือธรรมชาติค่ะ
หมายถึงใช้ท่ามือบอกตัวเลขอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วน้องล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ชี้ที่ของและถามราคาครับ
หมายถึงว่าจะเอาอะไรก็ชี้เลยใช่ไหมโอเคครับถ้าน้องๆคิดว่าทำได้ก็ตามสบายเลยนะครับลุยเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ไม้ละกี่บาทคะ10 บาทจ้ะ โอเคค่ะ หนูเอา2 ไม้ค่ะ
ราคา20 บาทตามป้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ 20 บาท
โอเคครับ
อันนั้น1 ชิ้น20 บาท แต่อันนี้1 ชิ้น40 บาท ราคาแพงกว่า
ใช่
แล้วแต่แต่ละคนเลยว่าอยากกินอะไรอะ
เราพอแล้วคิดว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วไม่ซื้อเพิ่มแล้วล่ะ
เลือกรสชาติจากตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เลือกได้เลยค่ะ งั้นหนูเอารสนี้ค่ะ ได้เลย
เป็นไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่ไปเดินซื้อของที่ตลาดกันมาแล้วเนี่ย แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างสื่อสารกันได้ไหม
ง่ายมากเลยค่ะพี่ต้น
โอ้โอ
ทำได้ค่ะ
้
ผมใช้ภาษามือง่ายๆสื่อสารกับแม่ค้าก็ทำได้ครับ
โอ้โอ้แล้วน้องๆล่ะครับ
หนูสั่งไก่ไป2 ไม้โดยการใช้ภาษามือธรรมชาติค่ะ แม่ค้าก็เข้าใจแล้วก็สื่อสารกันได้ค่ะ
แล้วใช้ภาษามือธรรมชาติใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะพี่ต้น
น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทุกคนก็สามารถสื่อสารกันได้ไม่ยากเลยเพราะว่าในชีวิตจริงเราก็ต้องสื่อสารกับคนหูดีอยู่แล้วถ้าเราพยายามและมีความมั่นใจเราก็สามารถทำได้รวมถึงน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านพี่ต้นเชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้เช่นกันและทริปเกาะล้านของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับยังมีอีกหลายกิจกรรมให้น้องๆไปทำกันต่อ แต่ว่าวันนี้มืดแล้วทุกคนก็คงหมดแรงกันแล้วพี่ต้นเองก็หมดแรงแล้วครับใช่ไหมครับน้อง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
ๆ
ใช่แล้ว
แล้วครับใช่แล้ว
โอ
ค่ะ
ครับ
เคครับเอาเป็นว่าวันนี้เราพักผ่อนกันก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่โอเคไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะพี่
ได้เลยครับพี่ต้น
โอเคครับแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะครับ
ต้น
ถ่ายรูปกันเพลินเลยนะครับน้องๆชอบไหม
ชอบค่ะ
วิวที่นี่สวยมาก
ชอบครับ
ชอบค่ะ
เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสวยมากๆ
ชอบมากๆเลยครับ
น้ำทะเลก็สวยใช่ไหม
เลย สวยที่สุดค่ะ
สวยมากเลยครับ
โอเคครับตอนนี้ทุกคนก็พักผ่อนกันเต็มอิ่มแล้วใช่ไหมครับ
เต็มอิ่มค่ะอิ่มแล้วค่ะ
เต็มอิ่มแล้วครับเต็มอิ่มแล้วครับ
โอเคครับวันนี้เรายังมีอีกหลายกิจกรรมดีๆรอน้องๆอยู่นะครับทุกคนอยากรู้หรือยัง
กิจกรรมอะไรครับพี่ต้น
พี่ต้นยังไม่บอกดีกว่าให้น้องๆไปดูกันเองเราไปกันเลยไหมครับไปกันเลยนะ
อยากไปแล้วค่ะพี่ต้น
อยากไปแล้วครับ
งั้นเราไปกันเลยครับ หาดเทียน สวยไหมครับน้องๆ
สวยมากเลยค่ะสวยที่สุดค่ะ
สวยมากเลยครับ สวยใช่
น้องๆครับหาดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับมีชื่อว่าหาดเทียนนะครับ ที่นี่นอกจากเป็นที่นิยมที่คนจะมาเล่นน้ำกันแล้วยังมีกิจกรรมให้อาหารห่านด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะสอนน้องๆทำกัน
ให้อาหารห่านได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิครับน้องๆลองไปให้อาหารห่านกันเลยดีไหมครับ
โอเคค่ะโอ
โอเคครับโอ
โอเคครับไปกัน
เคค่ะ
เคครับ
เลยนะครับน้องๆห่านมาโน่นแล้วเห็นไหม เป็นยังไงบ้างครับน้องๆกับกิจกรรมให้อาหารห่านแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างเริ่มจากน้องพลับก่อนเลยครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เห็นห่านกับทะเลครับพอผมเอาอาหารไปให้มัน มันก็เดินตามผมมาด้วยนะครับ
หือ ห่านเดินตามมาด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
แล้วน้องเบนล่ะ
ตอนที่หนูให้อาหารห่านห่านมันงับแรงมากค่ะหนูตกใจเลยแต่ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็ชอบกิจกรรมนี้มากๆด้วยค่ะ
<laughs> แล้วน้องสเต็มล่ะครับรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนที่ผมให้อาหารห่านตัวหนึ่งอยู่นะครับก็มีห่านอีกตัวมากัดที่ก้นผมครับผมตกใจมากเลยแต่ก็สนุกนะครับและห่านก็น่ารักมากๆเลยครับ
อุ้ย โอ้โห ครับกิจกรรมเนี้ยน้องๆคิดว่าสนุกแล้วใช่ไหมครับแต่พี่ต้นยังมีอีกกิจกรรมที่ up level ความสนุกขึ้นมาอีกน้องๆจะได้ล่องเรือลงไปเล่นน้ำทะเลไม่ใช่แค่เล่นน้ำอย่างเดียวนะครับ น้องๆจะได้ดำน้ำเพื่อลงไปดูปลา แล้วก็ดูปะการังที่ใต้ทะเลด้วยนะครับกิจกรรมเนี้ยรับรองว่าสนุกแน่นอนล่ะครับน้องๆอยากไปกันหรือยัง
อยากไปแล้วค่ะอยากไปค่ะ
อยากไปแล้วครับ
งั้นเราไปกันเลยครับ จุดดำน้ำตื้นเกาะสาก ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงไข่เมียนะครับ คุณลุงจะมาแนะนำวิธีการดำน้ำให้กับพวกเรานะครับ เพื่อเราจะได้ดำน้ำลงไปดูปลา ดูปะการังได้อย่างปลอดภัยยังไงล่ะครับ พี่ต้นจะใช้แอปพลิเคชัน Live Transcript เหมือนเดิมนะครับ ให้คุณลุงอธิบาย และพี่ต้นจะทำภาษามือให้น้องๆเข้าใจ โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
วิธีการหายใจขณะดำน้ำนะครับ เราต้องหายใจทางปาก เราจะไม่ใช้จมูกหายใจนะครับ เราต้องสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อเก็บลมให้เต็มปอด แล้วค่อยๆหายใจออกช้าๆ จะช่วยให้เราหายใจอิ่มครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าปะการังน่ะไม่ได้อยู่จุดที่เรือเราจอดปะการังจะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีพนักงานคอยดูแลน้องๆอยู่ด้วยนะครับ น้องๆครับใครมีคำถามอยากถามคุณลุงไหมครับ
หนูค่ะ
เชิญเลยครับโอ้ รอน้องเขียนสักครู่นะครับ ได้ครับ แต่ไม่ต้องถามเรื่องชื่อนะลุงชื่อไข่เมียจริงๆนะไหนดูสิ อย่าถามชื่อนะอ๋อถามเรื่องแว่นโอเคครับน้องถามมาว่าถ้าน้ำเข้าไปในแว่นเราต้องทำยังไง ในขณะที่เราดำน้ำก็อาจจะมีน้ำเข้ามาในแว่นหรือเกิดเป็นไอน้ำขึ้นมาได้ทำให้เราดำน้ำแล้วมองเห็นไม่ชัด วิธีแรกนะครับให้เราเปิดแว่นออกจากหน้านิดหนึ่งนะครับแล้วเอานิ้วล้วงไปเช็ดที่กระจกแบบนี้ครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งให้ถอดออกจากหน้าเราเลยนะครับแล้วเอาแว่นเนี่ยไปจุ่มน้ำแล้วค่อยกลับมาใส่ใหม่นะครับจะทำให้เราดูปะการังได้ชัดขึ้นนะครับโชคดีไม่มีใครถามเรื่องชื่อ <laughs> โอเคนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
โหลดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับทุกคน
พอเรานั่งเรือมาถึงจุดที่ดำน้ำก็มีคุณลุงมาสอนวิธีการดำน้ำนะครับ พอได้ลงไปดูปะการัง แล้วก็เห็นปลาใต้ทะเลจริงๆ ก็คือสวยมากๆเลยครับ ส่วนผมมีโอกาสได้สื่อสารกับพี่พนักงานหูดีนะครับ เพราะว่ามีพี่พนักงานหูดีคอยช่วยแนะนำในขณะที่เราดำน้ำดูปะการังด้วยครับ ใต้ทะเลผมได้เห็นทั้งปลาและปะการังชัดมากๆเลยครับ
ตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องมาดำน้ำดูปะการัง ก็รู้สึกกลัวและกังวลด้วยค่ะ แต่พอได้ดำน้ำลงไป ได้เห็นบรรยากาศใต้ทะเล ได้เห็นปลา เห็นปะการัง มันสวยมากๆเลยค่ะ หนูมีความสุขมากๆ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่มีโอกาสได้มาทำอะไรแบบเนี้ย
การที่ได้มาเกาะล้านทำให้ผมได้มาเห็นภูเขาน้ำทะเล แล้วก็ได้มาเห็นปะการังสวยๆ รู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับ พอได้มาที่นี่ได้มาเห็นธรรมชาติที่สวยงาม ผมชอบมากๆเลยครับ
ตลอดทั้ง2 วันที่ได้มาทำกิจกรรมที่นี่ หนูรู้สึกมีความสุขแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ หลังจากเดินทางมาถึงที่เกาะล้านนะคะ ก็มีโอกาสได้เห็นวิธีการสื่อสารกับคนหูดีรูปแบบต่างๆ และหนูก็มีโอกาสได้สื่อสารกับคนหูดีด้วยค่ะ เพราะมีพี่คนหูดีคอยดูแลเรา ตอนที่เราดำน้ำดูปะการัง หนูรู้สึกว่าตัวเองได้ประสบการณ์และโอกาสที่ดี แล้วก็สนุกกับกิจกรรมมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกิจกรรมที่ได้มาทำที่เกาะล้านนะคะ จะอยู่ในความทรงจำของหนูตลอดไปเลยค่ะ หนูมีความสุขมากจริงๆค่ะ
สำหรับรายการ Deaf Go Go ในตอนนี้ เราก็ได้พาน้องๆหูหนวก จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ออกเดินทางมาเรียนรู้วัฒนธรรมของสังคม และวิถีชีวิตที่แตกต่าง ณภาคตะวันออกที่เกาะล้าน น้องๆได้ประสบการณ์ในการสื่อสารกับคนหูดี ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเขียนสื่อสาร สื่อสารด้วยสีหน้าท่าทางหรือการใช้เทคโนโลยี อย่างแอปพลิเคชัน Live Transcript มาช่วยในการสื่อสารด้วย และสิ่งเหล่านี้พี่ต้นหวังว่าน้องๆจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ ไปปรับใช้ในชีวิตจริงเพื่อที่ในอนาคต น้องๆจะได้มีความกล้าที่จะเข้าไปสื่อสารกับคนหูดี และสามารถทำได้อย่างมั่นใจ พร้อมทั้งนำความรู้ไปบอกต่อคนอื่นได้อีกด้วย ตอนหน้ารายการ Deaf Go Go จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ที่ไหน โปรดรอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ